แกเป็นไงบ้างอะสบายดีไหม
เออฉันสบายดี
อืมพอดีว่าฉันอะเลื่อนไปเจอรูปถ่ายพรีเวดดิ้งอะก็เลยนึกถึงแก แล้วแกมั่นยังอะ
ฉันมั่นแล้วแก
เฮ้ยจริงดิแล้วงานแต่งแกจะจัดเมื่อไหร่หรอฉันจะได้เตรียมชุดสวยๆรอ
เออ แก คือฉันจัดงานแต่งไปแล้วอะ ขอโทษด้วยนะ ตอนนั้นน่ะ ฉันถามเพื่อนแกบอกว่าแกติดทำวิจัยส่งอาจารย์อยู่อะ ฉันเลยไม่อยากรบกวนแกอะ
อ๋อ
เออ นี่แก ได้ดูเรื่องนั้นยังอะที่ฉันส่งไปให้อะ
อ๋ออ๋อดูแล้วตอนจบนะหวานสุดๆไปเลยงานแต่งก็โรแมนติกสุด
ใช่ ฉันอะนะ อยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างจัง และนั่นน่ะคือความใฝ่ฝันสูงสุดของฉันเลยนะ จะมีบ้างไหมเนาะ
ๆโอ้ไอเจแกจะกังวล